ดูกันนะ มาละเพ่งตรงนั้นแหละนึกเพ่งตรงนั้นแหละพุ่งพุ่งแล้วก็จิตหลุดแล้วนะถนน อ้าวหลุดแล้วนั่นน่ะสะกิดแป๊บเดียวหลุดแล้วทางนู้นหลุดแล้วทางนี้ยังคาอยู่เอาเพ่งไหมเพ่งขับเรื่อยๆถึงแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8เอานึกนิด นี่กิเลสจะแตกแล้วเริ่มแล้ววาบวาบมาแตกหลุดแล้วแป๊บเดียว สูตรนี้มันเร็วสูตรเนี่ยแป๊บเดียวจิตหลุดจากความหลง จิตหลุดจากอาการของความหลงและความยึดความหลงความยึดหลุดไปพร้อมกันนี่เราก็จะเป็นคนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยนี่จิตของเราจริงๆนะไม่ยึดมั่นถือมั่น มันเป็นอาการวางเองเนี่ย พอหลุดพ้นจากสภาวะความหลงแล้วจิตคือเป็นจิตวางเอง ทีนี้จิตก็จะหมุนขึ้นไปทะลุหนังหัวตนเองนะคือความรู้สึกกันนะมันจะหมุนขึ้นไปทะลุหนังหัวตนเองความรู้สึกตัวนี้แหละตัวไปนิพพาน พอใกล้แล้วเราใกล้ตายปั๊บเราวางปุ๊บเนี่ยจิตตัวนี้แหละจะไปนิพพาน ไอ้ตัวนี้แหละมันไม่มีเชื่อความหลงแล้วไงแต่ก่อนมันไปไม่ได้เพราะมันไม่เชื่อความหลงติดอยู่ พอเชื่อความหลงลดจากจิตไปแล้วเนี่ยก็ไปได้เลย ไม่ต้องมาเกิดอีกแล้ว มันสูตรง่ายสูตรเร็วสูตรนี่นะ นี่ก็รักษาจิตไปเรื่อยๆก็หมายถึงนึกถึงลิ้นปี่ไปเรื่อยๆนี่แหละเป็นระยะระยะจดจ่อประคองที่ลิ้นปี่ไปเรื่อยๆแล้วจิตมาสงบเองดอกความรู้สึกจะมาสงบใต้ลิ้นปี่ดอกทีนี้จะเข้าใจดอกว่าจิตมีกิเลสไม่มีกิเลส จิตตนเองมีกิเลสไม่มีกิเลสก็เริ่มเข้าใจเลยแหละถ้าจิตถ้ารู้ๆจิตเขามาสงบนะ อาการที่รู้เนี่ยมันไม่ได้สงบลึกดอกสงบแค่เผินๆพอรู้นี่แหละพอรู้ว่ามีกิเลสไม่มีกิเลสนี่แหละ